สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับเราอีกแล้วนะครับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อีกหนึ่งประเด็นในคดีของน้องแตงโมที่จะต้องเอาให้ชัดเจนนั่นก็คือกุนซือหรือคนบงการอยู่เบื้องหลังของคน 5 คนบนเรือสปีดโบ๊ทนั่นเองนะครับผมซึ่งข้อมูลต่างๆที่ทุกคนได้รับรู้กันก็คือนายเอ็มซึ่งนายเอ็มได้เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่สภ.นนทบุรีมาเรียบร้อยแล้วเป็นการไปรับทราบข้อกล่าวหาและโดนถูกดำเนินคดีแจ้งข้อหา 3 ข้อหานะครับผม แต่ทว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนสงสัยว่านายเอ็มคือใครชื่อจริงชื่ออะไรและเป็นใครเป็นคนคนเดียวกันกับทนายเอ็มหรือเปล่า คือข้อมูลได้บอกมาว่ามี 2M ก็คือ M ชายกับ M หญิง ทำไมตำรวจถึงไม่บอกชื่ออะไรให้ชัดเจนเลยซึ่งถ้าย้อนไปในคดีของกุนซือเดี๋ยวเราจะมาย้อนไทม์ไลน์กันให้ดูนะครับผม ซึ่งในวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองคุณกติกได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจสภ.นนทบุรีและยอมรับว่าจากการที่เคยให้ปากคำไปในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเป็นการให้การไม่ตรงกับความจริงที่เกิดขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์วันที่เกิดขึ้นนั้น ประมาณ 11 โมงก็มีปอโรเบิร์ต จ๊อบ กติก ได้นัดพูดคุยกับนายเอ็มซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย และเป็นนักธุรกิจของร้านอาหารเป็นเพื่อนสนิทของกลุ่มคนที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทวันนั้นนะครับผมและนายเอ็มก็ได้พาเพื่อนไปที่มีชื่อว่านางสาวพัฒน์และนางสาวเปรม โดยที่นายเอ็มแนะนำให้โกหกของเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงประเด็นเมากันบนเรือ และก็ได้มีข้อความแชทคุยกันในไลน์ที่นายเอ็มคุยกับกลุ่มคนบนเรือว่า มาเจอผมก่อนอย่าเพิ่งไปพบตำรวจ นี่คือเป็นการย้อนที่ไปที่มาของคำว่ามีกุนซืออยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับผม ซึ่งต่อมาวันที่ 5 เมษายน เวลา 9 นาฬิกานายเอ็มได้ไปพบพนักงานสอบสวน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและถูกสอบปากคำนานจนถึง 8 ชั่วโมงสุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหา 3 ข้อหาก็คือข้อที่ 1 มาตรา 84 ผู้ใดก่อให้เกิดให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นการบังคับ ขู่เข็ญ จ้างวาน หรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการทำความผิดมิได้กระทำลง ไม่ว่าจะเป็นเพราะผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ ยังไม่ได้กระทำ หรือเหตุอื่นใด ข้อที่ 2 โดนแจ้งข้อหาในมาตรา 172 ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน ข้อที่ 3 โดนแจ้งข้อหาในมาตรา 184 ผู้ใดช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษซ่อนเร้น หรือเอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายไร้ประโยชน์ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด คือการทำลายหลักฐานนั่นเอง และก็ได้ปล่อยตัวนายเอ็มไปก่อน โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆ แต่ต้องมารายงานตัวทุกๆ 7 วัน แต่ที่ยังมีข้อสงสัยกันอยู่นั่นก็คือ นายเอ็มคนนี้คือใคร สุดท้ายทางหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐประจำวันที่ 5 เมษายนก็ได้มาออกมาเฉลยแล้วว่านายเอ็มคนนี้ก็คือนายภีม ธรรมธีรศรี อายุ 41 ปี ซึ่งนายเอ็มกับทนายเอ็มคือคนละคนกัน ส่วนคนที่เป็นทนายเอ็มนั้นเป็นผู้หญิง ชื่อพัฒน์ เป็นทนายเป็นคนที่ไฮโซปอได้ขับรถไปหาที่บ้านแถวย่านเอกมัยตอนประมาณตี 3นั่นเองของคืนวันที่ 24 เป็นช่วงรอยต่อของวันที่หลังเกิดเหตุ และก็ให้ไปรวมตัวกันในวันที่ 25 กุมภาตอน 11 โมงที่ร้านอาหารอิตาเลียนย่านคลองตัน โดยทนายเอ็มที่เป็นผู้หญิงคนนี้ได้แนะนำบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของทนายตั้มษิทราให้มาทำหน้าที่ให้คำแนะนำ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รับทำคดีนี้ให้ จนปอและโรเบิร์ตได้ไปเจอกับทนายตั้มแถวร้านอาหารแถวราชพฤกษ์นั่นเอง ทนายตั้มก็ไม่รับทำคดีให้กับ 5 คนบนเรือเหมือนกัน หลังจากนั้น 5 คนบนเรือก็เลยไปพบตำรวจที่สภ.นนทบุรีเพื่อให้ปากคำในครั้งแรก และนี่คือที่มาที่ไปของบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีของน้องแตงโม ว่ามีใครคอยชี้ช่องคอยให้คำปรึกษา หรือเป็นกุนซืออยู่ในเบื้องหลัง ซึ่งเราได้ย้อนไทม์ไลน์ให้ดูกันเรียบร้อยแล้ว และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีของน้องแตงโมก็จะต้องโดนคดีไปด้วยกัน